มันมีเหรอคะคุณขาพาสต้าที่เป็นแบบนี้พาสต้าที่เป็นแบบตักขายแล้วมันหน้าตาน่าทานแบบนี้ค่ะคุณจูนค่ะ
ที่นี่ไงคะของพี่โอเล
ค่ะ
ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โอร้าน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ชื่อว่า Olio Pasta
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมต้องโอริโออ่ะแม่
ก็เป็นอิตาเลียนนิดนึงค่ะ <laughs> โอริโอ
อ๋อเราก็นึกถึงเป็นขนมว่ะ
แล้วก็ชื่อพี่โอไงใช่ไหมคะเอามารวมกันเป็นโอริโอแต่พูดว่าโอริโอก็เกินไปมันก็ดูแบบสำเนียงไม่ใช่ก็เลยเป็นโอริ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ค่ะตัวโอ โอริโอ ใช่โอริโอ
โอริโอ
โออะไรนะสรุปไปเลย
<laughs> ไม่ใช่
ชื่ออะไรนะฮะ
โอริโอ
โอริโอ
อ๋อโอริโอออกเสียงตั้งนานกว่าจะถูกนะคะปรากฏว่าเนี่ยพอมาดูแล้วพาสต้าของร้านพี่โอเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น่ากินนะ
คือ แต่เป็น feel ข้าวแกงแม่เหมือนเป็น feel ตักขายตักถาดตักข้าวแกงใดอย่างเงี้ย
แต่คือวัตถุดิบคือชิ้นใหญ่นะทำเป็นเล่นนะไม่ก็ได
คุณแม่ได้ไอเดียมาจากไหน้ที่เอาแบบว่ามาใส่ถาดอะไรแบบนี้คะ
ก็คือตลาดที่คุณแม่ขายอะค่ะเป็นตลาดตอนเย็นลูกค้าส่วนใหญ่ซื้อกลับบ้าน
ค่ะ
อ่า
ไม่ค่อยซื้อทานที่ร้านก็เลยแบบว่าแล้วก็เป็นช่วงเวลาเร่งด่วนนะคะ
จ้ะ จ้ะ
ก็ต้องรีบรีบขายรีบกลับกัน
แม่ถนัดทำสปาเกตตี้เหรอ
ค่ะ จริงๆก็ชอบทำทุกอย่าง
ค่ะ
แล้วทำไมแม่เน้นเป็นสปาเกตตี้อย่างเดียวเลยอ่ะ
อย่างเดียวเลยเพราะว่าตลาดนั้นมีนักเรียนนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยเยอะ
แล้วแม่ไม่ทำข้าวแกงอ่ะ
เราก็แบบ ก็ยากนิด
เอาเหรอมันยากกว่าทำเส้นเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
มีหลายอย่างกว่าต้องตัด
อยากรู้
ใช่
ต้องเอยอะไรอย่างงี้ไง
ไง
ใช่
เอออ๋อ
อุ้ยแต่ว่าแม่มีการวิเคราะห์ตลาดนะเรียน marketing มาปะเนี้ยต้องไปแบบต้น
ค่ะค่ะใช่ เรียนบัญชีค่ะ
เรียนบัญชีเอาแต่ว่าต้องมีการลงไปดูก่อนว่าเขาขายอะไรบ้าง่
ใช่ ใช ใช
อ๋อแสดงว่าสมมติว่าใครอยากจะเอาของอะไรไปขายที่ตลาดไหนใช้วิธีนี้ได้หมดเลยไหมแม่
่ ใช่ใช่ค่ะก็ดูก่อนว่ากลุ่มลูกค้าตลาดนี้เป็นใคร
หากลุ่มเป้าหมายให้ได
จ้ะ
กลุ่มเป้าหมายเป็นใคร
้หาลูกค้าเราให้
จ้ะ
ใช่ใช่แล้ววิธีการขายเราควรจะขายยังไง
เจอ แล้ววิธีการขายแม่ขายยังไงอ่ะ
แม่ก็ตักใส่กล่องอย่างเดียวเลยค่ะก็คือ
นั่นคือวิธีการขายคือตักใส่กล่อง
ตักใส่กล่อง
จะได้รวดเร็ว
<laughs> จะได้รวดเร็วแต่ว่าที่ร้านนะคะทำสดใหม่ตลอดเวลา
จะได้รวดเร็ว จ้ะ
ก็คือทำหน้าเตาตรงนั้นเลยหันไป
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ทำเลยทำร้อนๆ
ทำร้อนๆตลอดเวลา
ที่จริงก็เหมือนข้าวแกงแหละสมมติว่าถ้าหมดปุ๊บก็มีเติม
ใช่
เติมเรื่อย
ใช่แต่อันนี้มันเติมเร็วมากอะค่ะ
เรื่อยๆค่ะแม้ทำเป็นถาดทีนึงเยอะๆอย่างเงี้ยควบคุม
ๆทำ ความมันจะเข้มข้น
ต้องลองชิม
เป็นเมนูนี้ค่ะเด็กๆชอบ
อ่ะจบละไม่ได้กินละ
<laughs>
แม่
กินได้ไหม
เป็นเมนูครีมกุ้งเลมอนแต่ว่าจริงๆถ้าแพ้กุ้งคุณแม่แนะนำเมนูนี้ใกล้เคียงกัน <laughs> จะเป็นเมนูไก่ค่ะ
เอาไหมล่ะ เพราะว่านั้นเป็นครีมไก่แต่ว่าอันนี้เป็น
อ่ะชิมไก่ก็ได้
เป็น honey lemon ตัวนี้เป็น honey
ครีมกุ้งเลมอน อ่
อ่ะนั้นน้องชิ
ค่ะ
ะ
มนี้
ตัวนี้ค่ะ
แล้วคือเยอะๆแบบนี้คือสมมติตักขายก็ตักเท่านี้เลยเหรอคะ
เท่านี้เลยค่ะ
อุ้ยเยอะอยู่นะ
กล่องเท่าไหร่อ่ะแม่โอ
ตอนนี้ที่ร้านมี2ราคาค่ะราคาก็คือกล่องละ65กับ85ค่ะ
ฮะ
แล้ว65คืออันไหนอ่ะ
65ก็จะเป็นมะเขือเทศค่ะ
ที่ไม่ใช่กุ้งใช่ไหม
ที่ไม่ใช่กุ้ง
อ๋
อ๋อ
แล้วก็ นี่ตัวนี้ค่ะเด็กๆชอบคาโบนาร่าค่ะ
อ
แต่ว่าใดๆก็คือว่าจะได้เนี่ยปริมาณขนาดประมาณเท่านี้แหละอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อุ้ย
อืม
เป็นไงคะ
แม่อร่อยนะ
อร่อยไหมคะ
ว่าไป
ค่ะ
ไม่เลี่ยนนะบอกเลย
ว่าแบบไม่เลี่ยนไม่เล่นนะ
ค่ะ
อุ้ยอร่อยนะ
ค่ะ อยากให้ทานหลายๆเมนูค่ะ
แม่อันนี้อะไรอ่ะไก่เหรอ
อันนี้อกไก่ค่ะ
อ๋ออกไก่
อันนี้สายคลีนค่ะสายแบบรักสุขภาพ
แล้วแต่ละอย่างแม่ไปเอาสูตรมาจากไหนคะใหม่ๆมาเรื่อยๆ
ก็ส่วนใหญ่ adapt เองค่ะ
อืม
ค่ะ
อร่อยนะ
อืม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 
ตอนแรกเห็นบอกว่าที่จริงอะทำเป็นแค่อาชีพเสริม
ใช่ค่ะเป็นแค่เหมือนเป็นอาชีพเสริมตอนเย็นเราไปเดินตลาดแล้วอุ้ยน่าขายของอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยอยากลองทำแบบเล่นๆไปขายดูอะไรอย่างเงี้ย
แม่เมนูต่อไปเลยค่ะ
ค่ะลองชิมตัวนี้ไหมคะเป็นเบคอนผัดพริกแห้งตัวนี้ก็ขายดีค่ะ
ได้ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นสายแบบว่าเด็กๆแบบชอบเผ็ดๆค่ะ
แต่แม่ทำครีมอร่อยจริงนะตัวครีมอะคือมันเหมือนแบบมันเป็นรสชาติที่มันเข้มข้นแล้วมันเป็นรสชาติที่ถูกปากคนไทย
จริงจริงอร่อยมาก
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วมันก็มีติดมะนาวอะไรมาอย่างนี้นิดนึงอ่ะมัน
เลมอนหอมๆ
เลมอนหอมมาแม่มัน feel แบบไม่เลี่ยนอย่างนั้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
แม่หนูยืมกล่องสีดำอันนั้นหน่อยหนูจะ
ได้
ซอสเอาไหม
กิน หนูจะเอา creamy อันนี้หนูจะชิมกุ้งแทนแม่เองอันนี้คืออะไรคะแม่
ได้ ค่ะ ตัวนี้เป็นครีมชีสค่ะ
ว้าย
แล้วก็ถ้าเป็นสไตล์ไทยๆก็จะมีไข่เค็มต้มยำค่ะ
อุ้ยไข่เค็มต้มยำ
อุ้ยน่ากินมาก
ใช่ค่ะมีซอสไข่เค็มแล้วก็ซอสต้มยำด้วยค่ะ
มีกุ้งอีกอดกินอีกแล้ว
มีกุ้งอีก
ครีมชีสอันนี้
แม่อะ
ชิมซอสอย่างเดียว
น่ากินมากนี่ว่าแม่ทำพวกซอสอย่างนี้อร่อย
ค่ะ
อันนี้ของจุนอะไรนะ
เบคอนผัดพริกแห้งค่ะ
อืม
ยังไง
อืม
อร่อยไหมคะ
อ๋อฮะ
ถ้าเป็นพวกเมนูผัดๆอะค่ะ
เป็นรสชาติแบบเด็กกินได้ด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ไม่เผ็ดมาก
แม่อันเนี้ยสปาเกตตี้อันนี้ที่เป็นบอกว่าเป็นครีมชีสอะมันเป็นครีมชีสจริงๆนะมันไม่เหมือนกับไอที่เป็นซอสขาวเมื่อกี้ที่เรากินนะอันนี้
ค่ะคนละซอสเลย
ใช่คนละซอสเลยจะเป็นแบบว่ามีความ
ใช่
มาก
มันมีความแบบอุ้ยอร่อยถูกปากคนไทยอันนี้บอกเลยรสชาติมันจะ feel จัดจ้าน
เป็นดีอ่ะ
อร่อยเนาะ
ตัวนี้เป็นคาโบนาร่าค่ะตัวนี้เป็นซอสเห็ดทัฟเฟิล
อร่อยมาก
ตักอุ้ยทัฟเฟิ
ค่ะ
กินได้กินได้กินได้อันนี้กินได้แล้วคือที่สัมผัสได้อ่ะ
ล ว่า
แม่เขาให้เครื่องเยอะไง
ค่ะ
ถูก
ไม่ใช่แบบวิญญาณเบคอนน่ะนึกออกปะ
นี่อันนี้เป็น feel ตอนเด็กๆที่เราเคยกินกันอ่ะเธอแบบเนี่ยสปาเกตตี้ไส้กรอกนะสปาเกตตี้มีหมูสับไส้กรอกแล้วก็มีมะเขือเทศ
ใช่ค่ะ
feel นั้นอ่ะ
ค่ะ
ก็ต้องเป็นน้ำราดนะแม่เนาะ
ใช่ค่ะตัวนี้คุณแม่ใส่เป็นตัวเห็ดแชมปิญญองไปด้วยค่ะ
ว้าย
น้ำดีมากแม่
อร่อยไหมคะ
อุ้ย เฮ้ย
อร่อยเวอร์แม่ร้านแม่ต้องดังแน่เลยอ่ะ
ที่คุณแม่ขายดีมากตอนนี้ก็คือเป็นเพราะว่าลูกค้าที่มารีวิวเพจมารีวิวค่ะ
ค่ะ เธออันเนี้ยกินแล้วคิดถึงตอนเด็กๆเลยอะคือแบบเหมือนที่แบบแม่ทำให้กินหรือว่าเคยกินที่โรงเรียนอันนี้รสชาติเนี่ยคือใช่เลยอะค่ะ
ค่ะ
คุณแม่มีลูกไหม
มีค่ะ
กี่คนคะ
มีลูกชายหรือลูกสาว
ลูกสาวคนเดียวค่ะจบ
อ๋อมีลูกชายอีกคนหนึ่งได้ไหม
อันนี้คือเมนู <laughs>
เผื่อว่าอยากจะได้ลูกสะใภ้เพิ่ม
อันนี้คือเมนูที่คุณแม่ทำให้ลูกทานตั้งแต่เด็กๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะเมนูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันอร่อยมาก
เอานี่อะไรอ่ะ
อันนี้ไข่เค็มค่ะตัวนั้นต้มยำกุ้งค่ะ
มีไข่เค็มด้วยเหรอ
ใช่ค่ะลองชิมค่ะชิมซอสดู
ไข่เค็มเป็นอย่างไร อร่อยเนาะเธออร่อยเนาะ
ดี ดีทุกอย่าง
หืออะไร
ไงคะ
เธอต้องเอาน้ำข้นๆเลยนะ
รอ น้ำข้นๆไข่เค็ม feel ไข่
อันนี้อ่ะ
ก็มีต้มยำไหมคะ
เป็น feel creamy แต่ว่ามีความแบบรสชาติเค็มปลาแรมปลาแรมของไข่เค็ม feel นี้ขึ้นมาอุ้ยอร่อย
แม่ใส่เป็นน้ำพริกเผาเพิ่มรสชาติเข้าไป
นั่นสินั่นสิหนูว่าแล้วมันมีแบบ feel น้ำพริกเผาอยู่
ก็จะออกหวานนิดนึงค่ะ
แม่แล้วแม่เตรียมอะไรมาจะทำให้หนูอ่ะอ๋อ
feel ตักขาย
สมมติตักขายหนูมาละเอาต้มยำแม่กล่องนึง
เป็น ได้ค่ะต้มยำ1กล่องนะคะ
อันนั้นกล่องเท่าไหร่จ้าแม่ค้า
85 บาทค่ะ
จริงๆแม่ขายแพงกว่านี้ได้นะ
ได้ค่ะแต่ว่าพอเป็นนักศึกษานักเรียนนะคะก็กำลังซื้อเขาค่อนข้างน้อยอะค่ะ
เนาะ
อืม
แล้วก็บางทีกลุ่มลูกค้าที่เป็นแบบ พวกแม่บ้านหรือคนทำงานอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คุณแม่อยากให้เขาได้ทานทุกวันทานแบบทานได้บ่อยๆอันนี้นะคะคุณแม่ตักก็ประมาณนี้
จริงๆนะ ซื้อนะ
เยอะมาก
ใช่
เยอะมากแล้วจริงๆแล้วว่าหนึ่งกล่องอะกินได้2มื้อนะถ้าหลายคนแบบว่าไม่ได้ทานเยอะไม่ได้ทานอะไรเงี้ยเก็บไว้ทานได้2 มื้อ
ใช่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  เก็บไว้ทานได้สองมื้อ
ซื้อไป2 อย่างแล้วสลับกันทานก็ยังได้ไปแบ่งกับเพื่อนทานก็ยังได้
ใช่ บางคนลูกค้าก็แบบ half ค่ะครึ่งครึ่ง
half half ได้หรือไม่ half ยังไงเขา half กันอะไรบ้าง
ได้ได้ แล้วแต่เลยค่ะเขาก็ได้ทุกอย่างเลยอย่างละครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใส่ในกล่องเดียวกันนะ
ในกล่องเดียวกัน
ทัฟเฟิลอันไหนนะแม่เมื่อกี้
อ๋อเหรอ
อันนี้ค่ะ
ว้ายตายแล้วตายแล้วทัฟเฟิล
อร่อยมาก
บนโลกใบนี้ทุกคนค่ะ อันนี้ขายอยู่ตรงโลกไหนคะแม่
<laughs>
ตลาดอินดี้ปิ่นเกล้าค่ะ
อ๋อตลาดอินดี้ปิ่นเกล้า
ถ้าไปถึงถามแล้วเจอเลยไหมแม่เขาจะรู้เลยใช่ไหม
รู้เลยค่ะหรือถ้านั่งรถไฟฟ้าก็เป็นสถานีบางยี่ขันค่ะ MRT บางยี่ขัน
ต้องต่อคิวไหมแม่ที่ร้าน
ต่อมีรับบัตรคิวค่ะ
เฮ้ย
อร่อยนะ
เดี๋ยวคุณแม่มีแนะนำเพิ่มอีกเมนูหนึ่งค่ะ
อันไหนคะแม่
ได้ค่ะ
เป็นตัวนี้ค่ะเด็กๆชอบมากโลเซ่เกาหลีค่ะโลเซ่จะเผ็ดนิดนึงค่ะ
อืม อืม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 
ต้มยำถ้าชอบเปรี้ยวก็บีบมะนาวเพิ่มค่ะ
อุ้ยเผ็ดเนาะอันนี้เผ็ดเนาะ
เผ็ดค่ะเผ็ด
มันเหมือนต๊อกบกกีนะแม่เนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะจะเป็นซอสใกล้เคียงกันคุณแม่ก็เอามา adapt กับ
อืม
ครีมมันก็จะเพิ่มความแบบ ละมุนมากขึ้น
แม่ทำพวกครีมอร่อยจังเลยอ่ะ
ต้มยำอร่อยมาก
<laughs>
แต่ว่าที่ไม่ได้เอามาอีก3อันคืออะไรคะ
ก็จะมีที่ร้านมีขี้เมาค่ะขี้เมากุ้งแล้วก็เป็นซอสหม่าล่าค่ะ
อะยะ
อยากกินหม่าล่า
เดี๋ยวคุณแม่ก็จะมีแบบเมนูใหม่ๆเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพิ่มขึ้นเรื่อย
เมนูอะไรที่แบบหมดก่อนเลยแม่
ๆจริงๆก็ขายดีทุกเมนูคุณแม่ก็ทำเพิ่มตามที่แบบลูกค้าสั่งเรื่อยๆเลยค่ะส่วน
เรื่อยๆใช่ไหมฮะ
อืม
ใหญ่ขายดีก็จะเป็นครีมกุ้งเลมอนค่ะ
ต้มยำอร่อยมาก
ค่ะ
ในอนาคตหลายคนมาถามว่าเฮ้ยคุณแม่มีแบบมังสวิรัติไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะมีคนมาถามเยอะโดยเฉพาะต่างชาติค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเขาพูดว่ายังไงแม่ต่างชาติเขาพูดว่ายังไง
เขาก็ถามว่ามีแบบวีแกนไหมอะไรอย่าง
มีวีแกนไหมเขาถามแบบนี้นะฮะ
เงี้ย
แล้วแม่ plan ไหมคะว่าจะ
แผนค่ะว่าจะทำเมนูวีแกนสัก2เมนูค่ะ
อะไรอย่างเช่นแม่
ก็อย่างเช่นจะเป็น ผัดชา
อืม
เป็นเห็ดค่ะรวมเห็ดผัดชา
เอออย่างนั้น
อันนี้เมนูหนึ่งแล้วก็อีกเมนูก็จะเป็นอะโวคาโดเพสโต้ค่ะ
เฮ้ย ทำเลยได้เปล่า
เออ
ทำวันนี้เลยได้ไหม
มาใหม่เดี๋ยวอันนั้นมาใหม่มาใหม่
เดี๋ยวคุณแม่เรียนเชิญที่ร้านนะคะ
อ๋อ
ได้เอา
อ่ะแม่เรียนเชิญฝากร้านหน่อยดีกว่าเผื่อว่าใครอยากจะตามไปทานที่ร้านค่ะคุณแม่ค่ะ
ค่ะตลาดอินดี้ปิ่นเกล้านะคะชื่อร้าน Olio Pasta ค่ะเปิดตั้งแต่เวลา 16:30 น.ไปจนถึง 3 ทุ่มประมาณนี้นะคะแล้วก็ถ้าติดต่อทางร้านก็ LINE Official ค่ะ Olio Pasta ค่ะหรือโทร 0909729089 ค่ะ
โอ้แม่รับออกบูธไหม
กำลังจะพูดเลยเจ๊ที่มันรู้ใจจริงๆเลย
รับค่ะ รับค่ะรับค่ะ
ก็ติดต่อมาได้ใช่ไหมคะออกบูธเอ่ยงานบุญงานบวชเอ่ยอะไรเอ่ย
ติดต่อมาได้ค่ะ ใช่ค่ะหรือจัดเป็นกล่องอะไรอย่างนี้ได้
วันนี้ขอบคุณพี่โอมากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปกันได้นะคะ Olio Pasta นะคะอร่อยมากพวกเราสองคน
ค่ะ
confirm แล้วนะคะวันนี้ค่ะหมดเวลาของพวกเราทุกคนแล้วนะคะพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะครั้งหน้าวันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ